น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญญาสิบไกผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนปฐมฌานเชิญครับว่าการทางจิตท่านเป็นไงบ้างสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตของรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ช่วงเริ่มนั่งก็จะมีองค์ ที่เขาเป็นองค์กามฉันทานิวรณ์ ที่จะมีความฟุ้งอยู่ในนั้นเจ้าค่ะ ก็จะเจริญมรรควิธีด้วยการดับผัสสะ หนึ่งองค์ธรรม สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูก ดับผัสสะอย่างต่อเนื่องจนองค์นิวรณ์ห้าองค์เด่นก็คือองค์กามฉันทานิวรณ์แล้วก็องค์ถินมิทานิวรณ์ ค่อยๆเบาบางและก็สงบลงไปเจ้าค่ะ แล้วก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเพื่อดับองค์ วิตก ที่เขามีอยู่ค่ะ ก็ใช้องค์วิจารดับไป พอเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมกำหนดไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ แล้วก็ พอกำหนดเพ่งไว้อยู่ที่ปลายจมูกอย่างนี้ค่ะ องค์วิตกเขาก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ เขาก็ค่อยดับดับไป ก็จะมีการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ อยู่อยู่อย่างนั้นนะคะ ข้าพเจ้าก็ จะทำต่อเนื่องด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมค่ะ แล้วองค์วิตกวิจารก็ ค่อยๆเบาบางลงแล้วก็สงบลงไปค่ะ แล้วก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์ ข้าพเจ้าก็มีอาการ ของ มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิต แล้วก็เข้ามาสิงกายผม ก็คือจะมีตัณหาที่คอยกระซิบ มาพร้อมๆกับอาการที่เขาเป็นองค์เวทนาปวด ที่ศีรษะด้านขวาค่ะ เขาก็จะปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็นั่งไปได้ เพิ่งจะครึ่งทางเองเจ้าค่ะ ก็ปวดปวดมากแล้วก็ ปวด ปวดขาที่นั่งด้วยค่ะ ปวดมากตรงนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็อดทนต่อสู้ตั้ง ตั้งความเพียรไว้ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง ตันองค์ตัณหาที่คอยกระซิบเขาก็ทำงานของเขาข้าพเจ้าก็ ไม่ไปตามกับ สิ่งที่เขาใส่เข้ามาค่ะไม่ไปตาม ไม่ไปเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบค่ะแล้วก็ เอ่อองค์ที่เขาเวทนาปวดปวดเนี่ยค่ะ เขาก็ รุนแรงแล้วก็ลงแล้วก็เบาลงแล้วก็รุนแรงแล้วก็เบาลงแล้วก็ เกิดความโล่งโปร่งเบาช่วงที่ช่วงช่วงที่องค์เวทนาเขาเบาเบาลง แล้วก็มีช่วงที่องค์เวทนารุนแรงแต่พอกำหนดไว้ที่ปลายจมูกไว้ได้ก็จะมีความโล่งโปร่งที่ปลายจมูกแต่ก็มีองค์เวทนาอยู่อย่างนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็ เอ่อยอมรับในองค์เวทนาที่ปรับที่มีอยู่ แล้วก็ตั้งความเพียรหนึ่งชั่วโมงก็ต้องตามเวลาไม่ไม่ขยับเขยื้อนไม่อะไรเลยค่ะปล่อยปล่อยตาม ปล่อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดไปแต่มีหน้าที่ดับผัสสะก็ดับผัสสะอยู่อย่างนั้นค่ะ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมสลับกันช่วงไหนองค์เวทนารุนแรงก็จะ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมองค์เดียวเอาให้อยู่เอาให้เร็วอย่างนี้ค่ะแล้วไม่นานนะคะนาฬิกาเขาก็ดังหมดเวลา ข้าพเจ้าก็นั่งต่อไปอีกสักพักหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งอะค่ะให้องค์เวทนาที่เขาปวดปวดศีรษะเขาก็ตึงๆอยู่ตรงนั้น ก็ยังมีอาการปวดๆอยู่แต่ก็ไม่สนใจค่ะก็กำหนด ดับผัสสะอย่างต่อเนื่องสักสักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยกำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ เวลากำหนดออกจากสมาธิแล้วอาการต่างๆเป็นยังไงบ้าง
หายหมดเลย
ความปวดหายหมดเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะไม่เหลืออาการปวดเลยค่ะ
ก็รู้ถึงอนุสาสนีปัญหาของพระองค์แล้ว นะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องของการทำงานของมาร เป็นการทำงานของมารเท่านั้น นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอาการของ ชั้นที่หนึ่งอาการของชั้นที่สองอาการของชั้นที่สามอาการของชั้นที่สี่ เขาจะต้องทำการขัดขวาง เพื่อไม่ให้ท่าน ขึ้นเข้าสู่ระบบขึ้นทำขั้นตอนแล้วก็เดินมรรคอย่างถูกต้อง นะครับเพื่อท่านออกจากระบบ นะ อันนี้เมื่อท่านมีความแข็งแรงแข็งแกร่งเมื่อไหร่ นะครับเขาก็จะอ่อนแอทันที นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มมีความสภาวะที่เริ่มอ่อนลงแล้ว นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องยิงไกลยิงเร็วทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ ให้เป็นไปตามพระสูตรพระองค์ นะครับ อย่าปล่อยไว้ เมื่อเรามีกำลังเราต้องลุกเข้าข้างหน้าลุกเข้าข้างหน้าลุกไปข้างหน้าลุกไปข้างหน้า เพื่อทำให้ สำเร็จกิจ ตามที่พระองค์ทรงตรัส ไม่ใช่ทอดทิ้งธุระนะถ้าทอดทิ้งธุระก็จะกลับมาลูปเดิม ก็จะวนเหมือนเดิม วนเหมือนเดิมท่านก็จะปวดเหมือนเดิมอีกท่านก็จะทรมานเหมือนเดิม ทุกอย่างที่ท่านสร้างมาก็จะเละตุ้มเป๊ะอีก เห็นไหมก็จะจัดระเบียบได้ ให้เป็นรัศมีแห่งธรรมขึ้นมาให้ได้เนี่ย เห็นไหมครับใช้เวลานาน ไม่ได้ใช้เวลาเพียงข้ามวันข้ามคืนที่ไหน นะครับแต่พอเขาจัดระบบ ระเบียบ ให้เป็นรัศมีแห่งธรรมได้ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นไปตามระบบละ ก็จะง่ายแหละนะครับเพราะนั้นฝ่าจะอดทนมาฝ่าจะต่อสู้มาก็ พยายามไปพยายามต่อไปนะครับเพื่อให้เข้าสู่ระบบการขึ้นทำขั้นตอนอย่างสมบูรณ์แบบ นะ แล้วตอนนี้ของท่านนี่เดินทางมานี่ เริ่มขึ้นทำหรือยัง
ยังเจ้าค่ะ เมื่อคืนก็มีผุดขึ้นมาแล้วข้าพเจ้าก็ดับไปค่ะ มีผุดขึ้นมาให้ถามท่านอาจารย์แต่ข้าพเจ้าก็เลิกถามเพราะถ้าท่านอาจารย์จะให้ขึ้นท่านอาจารย์จะบอกเองน้องค่ะท่านอาจารย์
ก็รออีกนิดนึงรออีกนึงให้เขามีกำลังสมบูรณ์กว่านี้ก่อนตอนนี้ก็เหมือนกับ มีกำลังแล้วล่ะนะแต่ว่ากำลังอ่ะ โอกาสที่จะ เล็ดลอด มารผู้มีบาป นะครับมารที่เข้ามาดลจิตแล้วก็มารก็สิ่งใดผมยังมีอยู่ นะยังมีอยู่เพราะนั้นให้ท่านรู้รอบก่อน นะรู้รอบในธรรมพระองค์นั่นแหละ นะครับหมดรอบหนึ่งหมดรอบสองหมดรอบสามเดี๋ยวก็ก็จะรู้รอบก่อน นะรู้รอบในองค์ปฏิจจสมุปบาทที่แท้จริง นะเพราะฉะนั้นในอาการของปฏิจจสมุปบาทก็จะเริ่มปรากฏขึ้น นะครับตอนนี้ก็อย่าไปเชื่อเขาท่านก็ดับของท่านไป นะครับเพราะเป็นธรรมชาติที่เขาจะต้องมาแสดงให้ท่านรู้และให้ท่านออกจากการเดินมรรค นั่นคือเป้าหมายหลักของเขา แต่เป้าหมายหลักของพระองค์คือต้องกระทำทุกวิถีทางให้พระสาวก เข้าสู่การวิมุตตินะการที่จะเข้าถึงองค์วิมุตติ นะไม่ว่าระดับไหน นะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้เดินมรรค ที่ต้องทำตาม ทำตามถ้าท่านไป ทำตามแต่คำว่าทำตามใครไปทำตามมารก็เสร็จเลย เพราะนั้นก็ต้องทำตามพระองค์เป็นผู้เดินตาม นะก็จะถึงฝั่งโน้นได้ เอาเข้าใจอย่างแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะก็จะกระทำต่อไปนะครับต่อเนื่องนะมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตา
สาธุถ้าไม่มีคำถามสาธุเชิญครับเชิญ
อบรมสั่งสอน เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาอบรมสั่งสอนข้าพเจ้าเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านบุญญาสุภกายผู้เดินมรรคมีพระนาคา เจ้าพระพุทธ สาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ